หนูดีมันด้วยจ้า เฮ้ย
อะไรเหรออะไรเหรอน้องไนล์
อะไรอ่ะ มันคือโครงกระดูก
เฮ้ยน้องไนล์เดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรน้องไนล์ออกมาน้องไนล์อย่าไปใกล้นี่มัน หัวกะโหลกนะเนี่ยดูสิ เฮ้ยน้องไนล์ตัวนี้ก็หัวกะโหลกสีดำอ่ะอุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะน้องไนล์เราอ่ะรีบกลับบ้านดีกว่าวันเนี้ยรู้ไหมเป็นวันอะไร
มันอะไรอ่ะ
วันฮาโลวีนสิน้องไนล์เฮ้ยกลับบ้านนี่ไหมน้องไนล์
นี่แต่ก่อนมามี่หนูเห็นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะน้องไนล์
นี่
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย น้องไนล์จะเปิดจริงเหรอ
จริงครับ
น้องไนล์อย่า
อุ้ย
เฮ้ย เอ้าน้องไนล์ ทำไมมันมีอมยิ้มเต็มไปหมดเลยอ่ะดูสิ อุ้ยเราเก็บไว้ดีกว่าน้องไนล์ป้า
กินดิ
กลับบ้านดีกว่า อะไรนะ
เดี๋ยวหนูจะกิน
อุ้ยน้องไนล์จะกินจริงเหรอ
จริง
มามีว่ามันไม่ดีมั้งน้องไนล์
มามีครับมันไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อุ้ยเอาจริงเหรออุ้ยพี่ไนล์จะกินจริงเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยมามีว่ามันไม่ดี
1 2 3
เอ้ย เฮ้ย แย่แล้วน้องไนล์อะเผลอกินลูกอมอะไรก็ไม่รู้ไปอะ อุ้ยแล้วมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย โอ้เฮ้ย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 โอ้โอ้น้องไนล์ น้องไนล์ น้องไนล์ อุ้ย แย่แล้วทุกคนตอนนี้น้องไนล์อ่ะกินลูกอมอะไรไม่รู้ไปแล้วก็สลบไปแล้วไม่ได้การแล้วอย่างนี้อ่ะต้องรีบไปบอกพี่ดีกับน้องขุนเขาแล้ว พี่ดีพี่ดี พี่ดีขุนเขาแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วพี่ดีพี่ดีรู้ไหมน้องไนล์น่ะ
เป็นซอมบี้
กิน มุ้ยคุณเขารู้ได้ไงเนี่ยน้องไนล์น่ะกินอมยิ้มอะไรก็ไม่รู้แล้วก็สลบไปเลย
จริงเหรอ
ใช่แล้วเราอ่ะต้องไปช่วยน้องไนล์นะพี่ดี
แล้วเราจะช่วยยังไงอ่ะ
เราจะช่วยยังไงหรอนั่นน่ะสิเราจะช่วยยังไงดีพี่ดีเอ๊ะ เฮ้ยแต่มีเคยดูเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
เคยดูอ๋อต้องไปตามหาไม้กายสิทธิ์แล้วก็ไปเสก
ใช่แล้วเราต้องไปตามหาไม้กายสิทธิ์แต่เอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าไม้กายสิทธิ์อยู่ไหนอะ
อันนี้หนูเห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอเฮ้ยอยู่ไหนไปพี่ดีตามน้องมาทำไมน้องเห็นเร็วจังเลยเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่มามีจะบอกหนูพี่ดีไปจับตรงนี้อ่ะมันเป็นลูกอมอาบยาพิษ เมื่อกี้อ่ะน้องไนล์อ่ะมาตรงนี้แหละพี่ดีแล้วก็กินเข้าไปแล้วก็ตุยไปแล้วตอนเนี้ย ถ้าอย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่ตรงนี้เราต้องรีบไปจากตรงนี้ขุนตรงนี้ไม่ใช่เราต้องไปหาที่อื่น
เห็ดหรือเปล่าเห็ดสีแดง
เห็ดสีแดงขุนถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปตามหาตรงเห็ดสีแดงกันอาจจะเป็นเหมือนพี่ดีว่าก็ได้เฮ้ย ตอนนี้พี่ดีกับขุนเขาอ่ะวิ่งตามหาใหญ่เลย เป็นยังไงพี่ดี อยู่เห็ดสีแดงมันจะมีจริงๆหรอ
ไม่มี
ไม่มีสีเหลืองไหมสีแดงแล้วก็ไปสีเหลืองอ่ะลองสีเหลืองดู เฮ้ยมีไหม
ไม่มี
เอ้ยมีไหม
ไม่มีสีม่วง
ไม่มีหรอ เฮ้ยสีม่วงเหมือนเสื้อพี่ดีเลยไปตามหาดู จือเฮ้ย ไม่มีอ่ะพี่ดี เฮ้ยมันมีคิดออกมันจะมีน้ำพุอยู่ ตรงนั้นน่ะอาจจะมีก็ได้
นั่นไง
ใช่ใช่มันมีบ่อน้ำพุวิเศษอยู่ตรงนี้ไง นี่แหละตรงนี้อ่ะอาจจะมีไม้วิเศษอยู่ก็ได้
ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
พี่ดีเข้ามาดูสิ เฮ้ย หาจนทั่วแล้วว่าไม่มีเลยอ่ะเอาแล้วเราจะเริ่มหาตรงไหนต่อดีพี่ดี
หนูว่ามันอยู่ตรงนู้น
ไม่ได้ขุนเขามานี่เราต้องประชุมกันก่อน มามีว่าเราอ่ะจะต้องหาผู้รู้แถวๆนี้
มามีครับ
ให้เขาช่วยเราตามหา
ไม่ใช่ออกแล้ว
พี่ดีถ้าอย่างนั้นน่ะเราอ่ะต้องมองหาว่าแถวนี้มีใครมาช่วยไหม เอ๊ะมันต้องมี
พี่นาย
พี่นายอะไรพี่นายกลายเป็นซอมบี้แล้วว่ะ
ยินได้ป๊าป๊า
ป๊าอะไรเฮ้ยพูดถึงพี่นายได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้ผ่านมาแถวนี้เลยอ่ะ
มามีเราไปดูตรงอื่นก่อนไหมเผื่อมันอยู่ตรงช้างแมมมอสหรือว่าไดโนเสาร์
เฮ้ย พี่ดีหลบหลบเข้าไปหลบในนี้ได้ยินเสียงซอมบี้เดินมาเฮ้ยไปหลบก่อน เฮ้ยพี่ดีซอมบี้มาอีกแล้วเฮ้ย นี่ไงซอมบี้
เราต้องการหายใจ
เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ย พี่ดีเมื่อกี้อะ ซอมบี้อะมันดมกลิ่นด้วยสงสัยอะพี่ดีกั้นหายใจอะมันก็เลยไม่เห็นเราแน่เลย
หนูต้องหายใจ
นั่นนะสิเอายังไงดีอะซอมบี้มันตามหาเราใหญ่เลยอะ เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะ
ยิ้มหนีกับหมามี
อะไรนะคุณเขา
ยิ้มหนี
เฮ้ยใช่แล้วเราต้องรีบหนีออกไปจากตรงนี้
โอ้ยไม่ครับเหรียญผู้วิเศษ
ใช่ อะไรนะ
เหรียญผู้วิเศษ
โอ้โหคุณเห็นเร็วมากเลยอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ย พี่ดีเราตามไปดูดีกว่าใช่ผู้วิเศษหรือเปล่าเฮ้ย ไปคุณ คุณลุงใช่ผู้วิเศษที่อยู่แถวนี้หรือเปล่า
โอ้โหโอ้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 
เฮ้ยแปลว่าใช่ใช่ใช่
เอ้าไปไหนกันหมดแล้ว
อยู่ด้านนี้คุณลุง อุ้ย
ลุงแก่แล้วตาไม่ดี
คุณลุงใช่ผู้วิเศษหรือเปล่า
โอ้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 ไปไหนอีกแล้ว
อยู่ทางนี้ อะไรเนี่ยพี่ดีงงไปหมดแล้วเนี่ย
ลุงนี่แหละคือผู้วิเศษ
เฮ้ยเรามาถูกทางแล้วพี่ดีแสดงว่าเราต้องตามหาไม้กายสิทธิ์ได้แน่เลย
มาตามหาไม้กายสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่แล้วเหมือนในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์คุณลุง
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เอสเปรสโซ่โพโทนมอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยใช่ไหนพี่ดีลองพูดสิ
เอเปโตปะโตโนม
เฮ้ยจริงๆด้วย
อาควาโน
โอ้โห
เอสเปรสโซ่ไม่ใส่นม
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผี
อ้ายเฮ้ยเฮ้ย
ทุกคน
อย่าง
หลบหลังก่อน
เฮ้ยเอายังไงดีเอายังไงดีผู้พิเศษ
เดี๋ยวตอนนี้ต้องใช้คาถาสำรองไปก่อนนะ
เอาคาถาสำรองก่อน
โอ้คาถานารูโตะอบุจัมโบอบุจัมบะคาถานารูโตะอบุจัมโบอบุจัมบะ
โอ้โห
คาถานารูโตะ
โอ้โห โอ้โห
ตอนนี้แหละผีกำลังเต้นอยู่เผลอแล้ว
เฮ้ย ไป
เราหนีก่อน
รีบไปกันดีกว่าเฮ้ย
คาถานารูโตะอบุจัมโบอบุจัมบะ
จัมโบอบบุจัมบะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
ไปรีบหนีรีบหนี
กำลังเต้นอยู่หนีหนีหนีแล้ว
ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเต้นอยู่เต้นอยู่เฮ้ยเต้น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 อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเร็วมาเร็วเฮ้ย
มายาซาบิ
น่ากลัว น่ากลัวอุ้ยผู้วิเศษรีบบอกเลยเร็วไม้กายสิทธิ์อยู่ไหน
ไม้กายสิทธิ์ก็จะอยู่ตรงนี้นี่เอง
ไม่ทันแล้ว เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยนั่นไงเราจะเข้าไปเอายังไงเนี่ย เฮ้ยได้ยังได้ยัง
ได้แล้ว
โอ้ยคุณเขาได้ไม้กายสิทธิ์แล้วดูสิอุ้ยพี่ดีสวยมากด้วยอ่ะ
มาตีไม้ของหนู มาตีของหนู
โอ้โห อย่างนี้เราไปช่วยพี่นายได้แล้วสิใช่ไหม
ใช่
พี่ดีต้องเป็นคนล่อน้องไนล์ออกมาแล้วขุนเขาก็เสกคาถา
อาควาโน
ใช่เลยขุนเขาก็เสกคาถาไปดีเป็นคนไปล่อน้องไนล์ออกมา เฮ้ยแต่ก่อนที่เราจะไปนะเราต้องขอบคุณผู้พิเศษก่อนพี่ดี
อ้าวแต่ผู้พิเศษหายไปแล้ว
ไหนอะเฮ้ยไหนผู้พิเศษเอ้าพี่ดี
เขาอาจจะเป็นผู้พิเศษจริงๆก็ได้
ผู้ นั่นน่ะสิ
เขาอาจจะหายตัวก็ได้
เขาเป็นผู้วิเศษจริงๆเขาก็เลยหายตัวได้ใช่ไหมพี่ดี
ใช่
อุ้ยอย่างนี้เราต้องรีบแล้วแหละพี่ดีไปล่อน้องไนล์เลยไป ขุนเขาเตรียมตัวนะขุนเขา
บิน
เฮ้ยนั่นไง นั่นไงเจอแล้วซอมบี้พี่ดีจับไว้เลยไอ้เอ้ยจับเลยมาเลยขุนเขาขุนเขา
เอเปโตอาควาโน
เฮ้ยพี่ดีดูสิน้องไนล์อะสลบไปแล้วไปปลุกน้องไนล์กันน้องไนล์
น้องนาย
น้องไนล์น้องไนล์
น้องนาย
น้องไนล์
นาย
เฮ้ยเฮ้ยน้องไนล์
นาย
เฮ้ย น้องไนล์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไนล์น้องไนล์น้องไนล์กลับมาเป็นคนเดิมแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เฮ้ย แล้วเมื่อกี้น้องไนล์จำได้ไหมว่าน้องไนล์เป็นอะไร
หนูเป็นอะไร
เฮ้ยพี่ดีน้องไนล์จำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นอะไร
เป็นซอมบี้
นั่นน่ะสิเมื่อกี้อ่ะน้องไนล์อ่ะเป็นซอมบี้เนี่ยน้องไนล์ มามีจะให้ดูอะไร
ครับ
นี่เมื่อกี้อ่ะน้องไนล์อ่ะกลายเป็นซอมบี้ใช่ไหมพี่ดี
ใช่
น่ากลัวมากเลยน้องไนล์เพราะว่าน้องไนล์อ่ะไปกินลูกอมซอมบี้รู้หรือเปล่า
เป็นซอมบี้แบบหน้าแบบนี้หนูคิดตรงไหนล่ะ
ใช่ ก็กินตอนที่เจอกับหมามีไง น้องไนล์อุ้ยน่ากลัวที่หลังอ่ะอย่าไปกินของคนแปลกหน้าเข้าใจไหมเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้
เป็นซอมบี้แบบ ใช
เหมือนใน่ วันนี้ก็ได้ใช่ไหม
เป็นซอมบี้แบบนี้บางที
บางทีก็
ใช่
ก็อาจจะตุย
เป็นซอมบี้แบบนี้แหละใช่แล้วเพราะฉะนั้นน้องๆก็อย่าไปกินของของคนแปลกหน้านะคะมันไม่ดีนะเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นนะทุกคน
ไปแสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปนี้ค่ะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Nudee TV แล้วก็ช่อง
ฝากกดติดตามตรงช่อง ขอทีวีตรงนี้ แล้วก็สวัสดีครับ
ด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ